หนึ่ง สองสามสเปนสเปนสเปน ลุ้นไปด้วยกันครับผม เฮ้ย สเปนหรือเปล่าโอ้โห เซนเตอร์ครับผมจากอาแจก เปอร์ซูครับผมหรือเปอร์ชูนี่แหละโอ้โห เซนเตอร์ครับผมเก้าสิบห้าต้องเอามาลองยิงไกลแล้วแหละค่าพลังยิงไกลเขาเวอร์จัดเลยอะ วันนี้ทุกคนครับผมวันนี้ทุกคนด้วยนะครับผมเอ็มอภิชัยนะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะวันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week นะฮะ วันนี้เราขอข้ามแพ็คบาร์เซโลนาไปก่อนนะเพราะว่าเรามี ตัวเด็ดก็คือเนย์ม่าร์เรามีไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดแพ็คนะแล้วก็เราจะมาดูค่าพลังคร่าวๆของแต่ละตัวกันนะว่าแต่ละตัว ค่าพลังเท่าไหร่อะไรยังไงนะ อันดับแรกเรามาดูตัวแรกกันเลยนะทุกคนไล่ไปทีละตัวเลยนะ อันนี้เป็นโทมัสมุลเลอร์นะ โมราต้าครับผม กันเซโลนะคริสมาริง ลาฟาซินวานะ เอลมาร์นะผมคนนี้จาก นาโปลีนะแล้วก็ จอร์จโมลิน่านะกองหน้าจาก กรานาดาครับกรานาดานะฮะ อันนี้เป็นว่าตัวที่น่าสนใจเหมือนกันฮะ กาเบรียลมาติเนรี่นะฮะ ปีกซ้ายจากอาร์เซนอลนะ เรเดสมาครับผมคนนี้นะเป็นโกของอ่า คาดิสคาดิสนะ นี่คนนี้ก็ เป็นดาวรุ่งของอาแจกนะ เชื่อมาว่าเปอร์เปอร์ชูดหรือเปอร์ซูนี่แหละ เป็นเซนเตอร์จากอาแจกนะดาวรุ่งเหมือนกันนะน่าสนใจนะ แล้วก็ทีเด็ดในแพ็คนี้ครับผม กาบี้ครับผมกองกลางจากบาร์เซโลนานะเป็นดาวรุ่งอายุแค่สิบหกปีนะฮะ แต่ตอนนี้ในเกมตันเก้าสิบแปดนะฮะโคตรเยอะนะโอเคทุกเรามาดูค่าพลังตัวแรกเรามาดูตัวแรกกันนะครับผมทุกคนโทมัสมุลเลอร์นะเป็นหน้าต่ำนะจาก บาเยิร์นมิวนิกนะสไตล์เป็น dummy runner แบบกองหน้าวิ่งตัวคอยวิ่งหลอกอะไรประมาณนี้แบบเฟอร์มิโน่นะครับ false nine ประมาณนี้นะ การยิงตำแหน่งหน้าเป้าเก้าสิบห้าหน้าต่ำเก้าสิบหกนะแล้วก็กลางรุกเก้าสิบห้านะ ถือว่าเล่นได้สามตำแหน่งแบบพลังไม่ drop ไปเยอะนะถือว่าโอเคนะเล่นได้สามตำแหน่งเลยนะ ดูค่าพลังนะโอ้โห Offensive Awareness คือแบบเก้าสิบเก้าอะ พลังเกมลุกเอ้ยพลังเกมลุกพลังการวิ่งหาช่องหาตำแหน่งคือดีมากนะแต่ว่า จุดอ่อนคือไม่ได้มีความเร็วเยอะนะครับไม่ได้มีความเร็วไม่ได้คล่องตัวเยอะนะครับผมแต่ว่าบังบอลอะไรดีส่งบอลบังบอลการจบสกอร์หรือว่าเกมลุกอะดีแล้วผม heading อ่าพูดเป็นแล้วก็ header header เก้าสิบสองถือว่าลูกโหม่งนะฮะดีนะจำเก้าสิบเอ็ดนะลูกโหม่งการจบสกอร์การยิงการส่งบอลถือว่าเป็นจุดเด่นของโทมัสมุลเลอร์ตัวนี้นะเรามาดู skill กันบ้างนะโทษ skill ระดับมุลเลอร์ก็ต้อง skill แบบเต็มสิบอยู่แล้วนะโหดู skill ดูกันเอาเองเลยนะสิบ skill แบบจุกๆนะฮะจุกๆไปเลยนะทุกคนโอเคเรามาดูตัวต่อไปนะผม เรามาดูตัวที่สองนะเป็น อาวาโลโมราต้านะกองหน้าจาก ยูเวนตุสนะฮะอายุ ยี่สิบแปด แล้วนะ ตัน เก้าสิบหก นะฮะตัน เก้าสิบหก สไตล์เป็น goal poacher ครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็เป็นหน้าเป้าอย่างเดียวเนาะหน้าต่ำ แปดสิบเก้า ถือว่าเล่นไม่ได้เนาะน้อยไปนะ อันนี้ดูจุดเด่นของ โมราต้าคือ speed เนาะ speed top speed เก้าสิบห้า speed ต้น เก้าสิบเอ็ดสำหรับกองหน้าถือว่าไม่ช้านะ แต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นตัวที่แบบ พลิ้วอะไรเยอะนะ ไม่ได้แบบคล่องตัวไม่ได้พลิ้วเยอะ การเกมบุกก็ประมาณนึงนะได้อยู่นะ แต่ว่า ถือว่าถ้าเป็นเอาไปเป็นตัวกองหน้าตัวหลักในทีมเราได้ไหมผมว่ายังไม่ถึงนะยังไม่ถึงแบบกองหน้าตัวหลักในทีมเรานะแบบเอามาสอดมาเปลี่ยนมาเล่นมาเป็นตัวสำรองสอดสำรองได้นะ แต่บางคนถ้าเกิดบางคนชอบก็จัดไปเลยไม่ติดนะ skill ส่วน skill นะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปด skill นะ อันนี้เห็นไหมมี skill super sub ด้วยนะ ไว้แบบ ลงมาเป็นสำรองมาเปลี่ยนเกมอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่จัดไปแล้วแต่ชอบผมไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็ไม่มีตัวไหนเก่ง สุดไม่มีตัวไหนอ่อนสุดอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะฮะแต่ละคนสไตล์การเล่นก็จะไม่เหมือนกันเนาะ จัดไปได้หมดเลยนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ โอเคทุกคนเรามาดูตัวที่สามกันต่อนะฮะตัวที่สามนะฮะ แบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเข้าประกวดนะฮะ ค่าพลังตัน เก้าสิบห้า นะฮะเป็นแบ็คอ่าอันนี้แบ็คเป็นแบ็คสไตล์ full back finisher นะ เราเคยเห็นอ่าอลองโซของเชลซีไหมมาร์กอสอลองโซอ่ะ ฟิตแบ็ก finisher ก็ประมาณมาร์กอสอลองโซนะเวลาบุกเวลาวิ่งฮะเกมบุกเขาจะแบบชอบตัดเข้าในกรอบนะจะไม่ได้แบบชอบตัดออกริมเส้นอ่ะจะชอบตัดเข้าในกรอบประมาณนี้ แต่ว่าไม่ใช่แบบ ทุกครั้งที่เติมไม่ใช่มันจะไปในกรอบตลอดนะฮะ มันก็จะเป็นบางครั้ง แต่ว่ามีโอกาสที่จะแบบเข้าไปในกรอบเยอะมากกว่าจะขึ้นทางริมเส้นนะฮะถนัดเท้าขวาอายุ ยี่สิบหก ปีนะ ตำแหน่งที่ถนัดนะเป็นโหนี่ถือว่าโอเคนะ ยืนแบ็คขวา เก้าสิบห้า นะ แบ็คซ้าย เก้าสิบเอ็ด ปีกขวา เก้าสิบเอ็ด นะ ถือว่า ถือว่าโอเคนะบางทีถ้าเกิดเราเอาแบ็คซ้ายไปใช่ไหมถ้าเกิดแบ็คซ้ายตัวจริงเราไม่ฟิตเนี่ย แล้วเรามีแบ็คขวาอีกเนี่ยก็เอามาแบบสลับกันเล่นได้สลับไปแบบยืนแบ็คซ้ายได้เผื่อแบ็คซ้ายไม่ฟิตอะไรประมาณนี้นะเอาเป็นอะไรสำรองได้แบบแก้ขัดนะได้เลยนะเรามาดูค่าพลังกันนะ ค่าพลัง อ่า จุดเด่นของเขาเป็น stamina กับ lofted pass นะ คือวิ่งไงก็ไม่หมดอ่ะ เก้าสิบเจ็ด อ่ะ แล้วก็ lofted pass คือการเปิดโหม่งเงี้ย เปิดบอลจะแม่นนะ ถือว่าถือว่าโอเคนะนะ เก้าสิบห้า ถือว่าเยอะเลยนะ แล้วก็ speed ก็ประมาณ เก้าสิบสาม speed ต้น เก้าสิบ ถือว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วมาก ถือว่ากลางๆนะ การครองบอล การเลี้ยงบอลถือว่าในระดับดีนะ เก้าสิบ เก้าสิบ นิดๆนะ ถือว่าโอเคนะทุกคน เรามาดู skill กันบ้างนะฮะ skill มี สอง สี่ มี หก skill นะ มี double touch flip flap outside curler pinpoint crossing สับขา sombrero นะ อันดับแรกคือมี skill เปิดบอล โอเคครับผม pinpoint crossing มี double touch นะ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันนะ ตัวที่ สี่ นะครับผมคริสสมอลลิงนะ เซนเตอร์จาก อาร์ เอส โรมานะ ค่าพลังตัน เก้าสิบสี่ ถนัดเท้าขวานะฮะ ดูดูตำแหน่งที่เล่นได้นะ เซนเตอร์ เก้าสิบสี่ นะครับ เป็นแบ็คขวาเล่นได้อยู่แต่ว่า แปดสิบห้า ก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นนะ แต่ว่าถ้าแบบสุดแล้วไม่มีแบบแบ็คขวาไม่ฟิตหัวแดงเข้าไปเล่นกันได้แหละ เล่นได้แต่ทุกคนมาดูมาดูนะ อ่า ที่เด่นเลยนะ คือคือร่างกายนะ ร่างกายการเข้าปะทะนะ เก้าสิบเก้า นะทุกคน เก้าสิบเก้า นะ เป็นกองหลังที่ speed ต้น เจ็ดสิบหก ถือว่า ถือว่าออกตัวช้านะ แต่ว่า top speed แปดสิบห้า ก็ ก็โอเคนะ แต่ว่าการออกตัวบางจังหวะอาจจะช้าไปบ้าง ไล่กองหน้าเร็วๆไม่ทันบ้างก็รอดักก่อนนะ รอดัก เกมรับก็ไม่ได้โดดเด่นนะ ถือว่า ถือว่า เก้าสิบสี่ อ่ะ คือมีตัวที่เก่งกว่า เก้าสิบสี่ หลายตัวเลยนะ พวก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เนี้ย เก้าสิบหก เนี้ย มีหลายตัวที่เก่งนะ เซนเตอร์นะ ถือว่าถ้าเปิดได้ก็เอาไปเล่นได้ไหมก็ลองเล่นดูนะ อาจจะชอบก็ได้นะ ใครจะไปรู้ skill มีสี่ skill มีประมาณนี้นะ โอเคทุกคนเรามาดูตัวต่อไปกันนะ เรามาดูตัวที่ห้ากันต่อนะฮะ ลาฟาซิลวานะ จากเบนฟิก้าและปีกขวา ค่าพลัง overall เก้าสิบสี่ นะฮะ เก้าสิบสี่ เป็นสไตล์ prolific winger นะทุกคน ถนัดเท้าขวานะ การยืนตำแหน่ง ปีกขวา เก้าสิบสี่ นะ ปีกซ้าย เก้าสิบเอ็ด ซ้ายต่ำ เก้าสิบสอง ขวาต่ำ เก้าสิบสอง กลางรุก เก้าสิบเอ็ด หน้าต่ำ เก้าสิบสาม โอ้โห แม่งโคตรสารพัดประโยชน์นะทุกคน ปีกซ้าย ปีกขวากลางรับ เอ้ย กลางรุก หน้าต่ำเล่นได้หมดเลยอ่ะ โอ้โห ถือว่า เอาเป็นสำรองก็คุ้มนะแบบ บางทีตำแหน่งเนี่ยไม่ฟิตเนี่ย เอาไปแบบอย่าโยกเขาไปเล่นได้นะ จุดเด่นเลยครับผม โอ้โห top speed speed ต้น top speed การ dribbling การเลี้ยงบอลนะ โอ้โห balance นี่คือ พลังเงี้ยคือพิ้วแน่นอนทุกคน โคตรพิ้วนะ อย่างนี้คือแบบ สายแบบพิ้วอะพิ้วจัดอะทุกคน แต่ว่าจุดเด่นเขา เอ้ย จุดอ่อนเขาอะ lofted pass บางทีถ้าเกิดเราจะเปิดโหม่งเนี้ย ให้ตัวนี้เปิดคือไม่แม่นนะ เรามาดูการจบสกอร์ถือว่า แปดสิบห้า นะ finishing แปดสิบห้า น้อยครับ อย่างปกติทุกคนปีกอะแทบทุกตัวแหละ จะเป็นอย่างนี้ การ การโยนบอล การส่งบอลจะไม่ค่อยแม่น จบสกอร์จะไม่ค่อยแม่นนะ ก็ประมาณนี้แหละปีกก็ ปกตินะ ปกติทุกคน ถือว่าปกติ ถือว่ามีความเร็วโอเคนะ skill นะ โอ้โห skill มาเต็มเต็มสิบ skill นะ cut behind and turn dribbling shot dip double touch knuckle shot gamesmanship Zidane turn outside curler step on ball control นะ step on skill control พูดผิด แล้วก็ through passing การส่งแบบแทงช่องนะ โอ้โห สาย skill คือชอบนะ แบบผมอะชอบเลยแหละ มี double touch มีพวก skill อย่างเงี้ย Zidane turn ไซก้อยอย่างเงี้ย คือแบบชอบเลยทุกคน ต้องลองเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้ ถ้าเกิดได้เราต้องพาไปจัดแน่นอนทุกคน ลาฟาซิวานะครับผม โอเค เราดูตัวต่อไปนะฮะ อันนี้ตัวที่หกแล้วนะฮะเอลมาร์นะกองกลางจาก นาโปลีนะตันเก้าสิบห้านะเป็นสไตล์ box to box นะฮะ ถนัดเท้าขวาถนัดเท้าขวา box to box นะฮะการยืนตำแหน่ง ต้อง ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบห้า กลางรุกเก้าสิบสาม ปีกซ้ายปีกขวาเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ มี ปีกซ้ายสูงเก้าสิบด้วยนะโอ้เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะฮะจุดเด่นนะการเลี้ยงบอล การเลี้ยงบอลการครองบอลนะฮะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขานะดูเก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดนะ แล้วก็ speed ไม่ช้าไม่ช้าบอกเลย ซี เอ็ม เอฟ speed ต้นเก้าสิบสอง top speed แปดสิบแปดถือว่าไม่ช้าเลยนะ เป็นกองกลางที่แบบสไตล์แบบคล่องๆอ่ะทุกคนคล่องๆเหมือนพวกเอ่อ ชาบี้อะไรประมาณเนี้ยคล่องๆนะฮะ เรามาดู skill กันบ้างนะ skill สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ skill เหมือนกันนะ skill ก็มาเต็มตามนี้เลยนะ cross over turn double touch flip flap heading gamesmanship one touch pass นะ อ่ากองกลางต้องมี skill นี่แหละผมว่าดี one touch pass แล้วก็มี skill แบบส่งแบบทางช่องสักนิดนึงนะ จะดีนะแต่นี้มันมีแค่ one touch pass อย่างเดียวนะโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันต่อนะทุกคน ตัวที่เจ็ดนะจอร์จโมเลนานะฮะเป็นหน้าเป้าจากกรานาดานะฮะเป็นสไตล์เป็น target man นะโอ้ยตันเก้าสิบสองเล่นยากแน่นอนคือกองหน้าสไตล์แบบ target man คือแบบตัวพักบอลอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ผมเล่นไม่ค่อยเข้าเล่นไม่เข้ามือเลยแหละสไตล์นี้เล่นไม่ได้เลยนะ โอเคตำแหน่งนะก็เป็นหน้าเป้านะเก้าสิบสองนะ ค่าพลังเรามาดูค่าพลังกันบ้างนะ Offensive Awareness เก้าสิบห้านะอ่าจุดเด่นเขานะนี่ลูกโหม่งนะ Heading เก้าสิบหกนะ กระโดดเจ็ดสิบเจ็ดไอชิบหาย Heading ตั้งเก้าสิบหกแต่กระโดดเจ็ดสิบเจ็ดทำไมมันไม่ balance กันเลยวะ โอเคทุกคน ถือว่า ใครใครเปิดแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเกลือนะคงไม่ได้ใช้หรอกนะ skill นะครับ สองสี่หกเจ็ดเจ็ด skill นะประมาณนี้เลยทุกคนประมาณนี้โอเคเรามาดูตัวต่อไปกันต่อนะเรามาดูตัวที่แปดกันต่อนะอันนี้ทีเด็ดบอกเลยนะกาเบรียลมาติเนลลี่นะปีกซ้ายจากอาร์เซนอลนะ ค่าพลังเก้าสิบหกนะ เป็นสไตล์ roaming flank แบบ เป็นปีกแบบชอบตัดเข้าในกรอบนะประมาณนี้นะยืนใกล้กันในกรอบนะ เรามาดูค่าค่าพลังตำแหน่งที่ยืนนะเก้าสิบหกนะปีกซ้ายต่ำเก้าสิบหกปีกขวาสูง ไอ้พูดผิดปีกซ้ายสูงเก้าสิบสามแล้วก็สามารถเอาไปยืนหน้าเป้านะ ไป boost ตำแหน่งหน้าเป้าจะเป็นเก้าสิบสี่นะถือว่าโอเคนะทุกคน จุดเด่นของเขาเลยดูจุดเด่นนะฮะ top speed speed ต้น top speed เก้าสิบเก้านะแล้วก็ balance stamina เก้าสิบห้านะเป็นสไตล์แบบ วิ่งได้ไววิ่งไม่มีหมดนะคือ stamina เยอะวิ่งไม่เหนื่อยนะแล้วก็ การเลี้ยงบอลเก้าสิบต้นๆถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ พิ้วระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่า พอบังคับได้ไปตามมือ แล้วก็จบสกอร์ เก้าสิบสาม ถือว่า เป็นปีกที่ จบสกอร์ดีนะ เก้าสิบสาม เพราะว่าเขาเล่นหน้าเป้าด้วยเนาะบางทีบางเกมเขาไปเล่นไปเล่นเป็นหน้าเป้าเลย อาจจะมีการจบสกอร์เยอะนะ โอเคทุกคนดูมาดู skill กันบ้างนะ skill สอง สี่ หก แปด มี แปด skill ยังไม่เต็ม สิบ นะ มี chip chip ball นะ cut behind turn first time heading แล้วก็ skill ตอกส้น gamesmanship outside curler track back ก็ เสียดายไม่มี double touch จริงๆ พวกแบบพิวๆ น่าจะมี double touch นะ ถ้าถามผมว่า ค่าพลังน่าสนใจนะค่าพลังน่าสนใจแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงอาจจะแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่มั้ง น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ผมว่านะ อันนี้ดูจากค่าพลังไปก่อนนะ โอเคทุกคนเราไปดูตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปนะ เป็นโกจาก คาดิสนะฮะ เป็นโกคนเดียวในแพ็คนี้เลยนะ เรเดสมานะครับ ค่าพลัง เก้าสิบสอง นะฮะถนัดเท้าขวาผม เป็นโกสไตล์ Defense Goalkeeper นะฮะ Defensive Goalkeeper นะ ค่าพลังตัน เก้าสิบสอง นะฮะ ค่าพลังก็ประมาณนี้ทุกคน เกมรับ เอ้ย พูดผิด ค่าพลังการเซฟบอลก็ประมาณนี้ตามนี้เลยนะฮะ เก้าสิบสอง หลายคนคงไม่ได้ใช้หรอกเนาะ เพราะว่ามี มีหลายตัวที่แบบค่าพลังเยอะกว่ามากเลยนะ skill ก็มี เซฟจุดโทษ แล้วก็ low punch นะ โอเค ทุกคนเราไปดูตัวกันตัวต่อไปกันนะครับผม เรามาดูตัวที่ สิบ กันบ้างนะครับเปอร์ชูหรือเปอร์ซูนี่แหละทุกคนเป็นดาวรุ่งเซนเตอร์จาก อ่าอาแจกนะฮะค่าพลังโอออก เก้าสิบสาม นะ เป็นสไตล์บิวอัพนะทุกคน ตำแหน่งที่เล่นได้นะ อ่าเซนเตอร์ เก้าสิบห้า แล้วก็กลางรับ แปดสิบเก้า นะฮะ ดูค่าพลังที่โดดเด่นนะ มี defensive awareness นะฮะ แล้วก็ เฮ้ย kicking power แล้วก็การเข้าปะทะร่างกายการเข้าปะทะนะ อ่า kicking power มัน เก้าสิบห้า เลยเหรอเซนเตอร์มันมันมันเยอะไปจังวะทุกคน ไว้แบบเคลียร์บอลเนี่ย แล้วแบบยิงเนี่ย โอ้ย ไม่เคยเห็นชีวิตจริงนะเขาเล่นสไตล์ไหนนะ อาจจะแบบเป็นแบบ เซนเตอร์ที่แบบขึ้นมาเติมยิงดีก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะผมไม่ได้ดูในชีวิตจริงนะทุกคน แต่ว่าถือว่าโอเคนะครับพลังนะ ความเร็วแบบ แปดสิบห้า speed ออก speed ต้น แปดสิบสาม ถือว่า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เซนเตอร์ค่าพลังก็จะประมาณนี้นะ speed นะนะแปดมาแปดสิบนิดๆนะ ถือว่าไม่ไม่ไม่ช้านะคนนะ โอเคเรามาดู skill กันนะ สองสี่ หกเจ็ด skill นะ Fighting Spirit First Time Heading Inception Long Range นี่ไง skill ยิงไกลเขา Rising Shot Weighted Pass นี่ชีวิตจริงเขาต้องแบบเป็นเป็นตัวที่แบบ สอดมาเติมยิงดีแน่เลยว่าดูไหมมี skill Rising Shot Long Range Shooting เป็นตัวที่แบบสอดมายิง แต่ว่าเกมนี้คือมันไม่ค่อยเอื้อหรอกเซนเตอร์มันไม่ค่อยได้แบบเติมมาหรอกทุกคนนะ ไม่ค่อยได้แบบเติมมายิงอ่ะเหมือนชีวิตจริงเนาะโอเคเรามาดูตัวต่อไปนะ นี่ครับผมตัวทีเด็ดนะ ตัวที่ สิบเอ็ด นะกาบี้ ซี เอ็ม เอฟ จากบาร์เซโลนานะ เป็นดาวรุ่งอายุแค่ สิบหก นะฮะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบ นะ overall เก้าสิบแปด ครับผม เป็นทีเด็ดในแพ็คนี้นะ ค่าพลังดีสุด คือทุกคนก็หวังจะได้กาบี้นะ อ่า แล้วก็สไตล์เป็น Creative Playmaker นะ เหมือนเหมือนเปดี้นะคน ผมว่าดูจากค่าพลังอะไรต่างๆอ่ะ เหมือนเปดี้ที่มาก่อนหน้านี้อ่ะที่เป็นกลางรุก เก้าสิบแปด เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบแปด นะ เราดูตำแหน่งที่ยืนกันนะ ตรงกลาง ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบแปด แล้วก็กลางรุก เก้าสิบห้า นะฮะ แล้วก็หน้าต่ำ เก้าสิบสาม แล้วก็กลางกลางรับ เก้าสิบสอง นะฮะ ถือว่าสารพัดประโยชน์นะ นี่เราไปเพิ่ม ถ้าเราไปเพิ่มตำแหน่งกลางรับกับหน้าต่ำก็จะเป็น เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบสี่ นะ เรามาดูค่าพลังที่เด่นกันนะ อันดับแรก top speed เลยนะ เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบสอง นะ แล้วก็ balance เก้าสิบเก้า นะ การเลี้ยงบอล dribbling high possession ball control คือ เหมือนเปดี้เป๊ะ คล่องตัวพลิ้วๆไวๆประมาณประมาณเดียวกันเลย สไตล์แบบไซส์ก็ก็แบบใกล้ๆกันนะฮะ ใกล้ๆกันเลยกับเปดี้นะ จบสกอร์ เก้าสิบสอง อาจจะแบบจบสกอร์ไม่ดีนะ เป็นแบบตัวแบบคอยส่งบอลอะไรประมาณนี้แบบเล่นง่ายๆ เหมือนกับ อินเนสเอ้ยเหมือนกับชาบี้นะ ชาบี้ฮะเหมือนโค้ชอะอ่ะประมาณนั้นเลยนะ ส่วนเรื่อง skill นะ skill สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ skill ผมเต็ม max เลยนะ skill ได้ cut behind and turn double touch นี่คือ skill นี้คือชอบนะ Fighting Spirit ครับผม skill ส่งแบบตอกส้นนะ Gamesmanship Marseille turn Zidane turn นะฮะ one touch pass outside curler step on skill control นะ แล้วก็ two passing ครับผม คือ skill เต็มสิบเต็ม max เลยนะ skill ตามที่แบบตัวผิวต้องมีนะ โอเคเราเราโอเคเราไปดูนะว่าเราจะเปิดได้กันหรือเปล่านะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะ คือที่อยากได้ที่สุดก็คือกาบี้กับมาติเรนี่นะ เราต้องไปดูนะทุกคนไป ไปลุ้นกันต่อครับผม โอเคทุกคนเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะ เป้าหมายที่เด็ดเราคือ คนนี้เลยนะเจ้าหนูกาบี้นะครับผมอายุ สิบหก ปีนะ ไปทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนกันนะมาคนแรกขอไป ขอไปสเปนเลยมา มาหน่อยหนึ่ง สองสามสเปนสเปนสเปน ลุ้นไปด้วยกันครับผม เฮ้ย สเปนหรือเปล่า โอ้โห เซนเตอร์ครับผม จากอาแจก เปอร์ซูครับผม หรือเปอร์ชูนี่แหละโอ้โห เซนเตอร์ครับผมเก้าสิบห้าต้องเอามาลองยิงไก่แล้วแหละค่าพลังยิงไก่เขาเวอร์จัดเลยอะ โอ้โห เฮ้ยโอเคครับผม ลองดูออกไปแล้วเพิ่งตัวแรกเองนะฮะ เรามาดูตัวที่สองกันต่อนะคนเราจะได้หรือเปล่านะเมื่อกี้ตัวแรกได้คนนี้มาแล้วนะเซนเตอร์จากอาแจกนะฮะ สเปนด้วยถ้าไปสเปนก็มีให้ลุ้นสามคนนะทุกคน หนึ่ง สองสามอย่างดีกว่าขอดูค่าพลังหน่อยกาบี้ต้องได้แล้วจะเอามายืนคู่กับเปดี้นะ น่าจะสุดนะยืนคู่กันนะมา เอาหน่อยเว้ย กาบี้กาบี้กาบี้ คือ <laughs> ทั้งหมดสามครั้งคือไม่ได้คืออดเลยนะทุกคน ไปครับผม หนึ่ง สองสาม สเปนก่อนระดับแรกสเปนก่อน สเปนด้วย โอ้โหอิตาลี เอลมาที่ผมกองกลางจากนาโปลีนะโอ้โหเบอร์เจ็ด โอ้โหกาบี้จะออกไหมวะเนี่ยโอ้โหกูใส่เสื้อบาซ่ามาแล้วกูใส่ใส่เสื้อบาซ่ามานะ เอลมานะผมคนนี้ตันเก้าสิบห้านะฮะ เฮ้ย เอาแล้วครับผม ยังไงดี เรากดตัวที่เราไม่อยากได้ไหมเฮ้ยเรากดโกกันบ้างไหมเราไม่อยากได้สองตัวนี้เว้ย ไม่อยากได้สองตัวนี้นะ เออมาหน่อย สเปนวะเนี่ยกดสเปนแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายผมจะได้หรือเปล่านะกาบี้ ร้อยทองสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลีลาหน่อย สเปนสเปนขอลุ้นหน่อย กาบี้กาบี้ กาบี้โอ้โห โอ้โหเกินในชิบหายซ้ำ จบจะรีวิวกาบี้ครับผมเอาเอลมาร์คไปก่อนนะผมสองตัวครับผม เกลือจริงๆครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยปวดหัวเลยครับผม เฮ้ย ขายไป เฮ้ย ท้อแท้จริงๆได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเคทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ยเครียดเลยครับผม มีใครเกลือผมไหมเนี่ยใครได้ตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่แพ็คหน้านะผมขอให้ได้แบบไม่เกลือนะเหมือนผมนะบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม เฮ้ย